ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า การฝึกทหารมันโหดขนาดไหน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกแบบไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน กับค่ายฝึกสุดพิเศษของกองพันจู่โจมที่ 425 Skala ที่นี่ไม่ใช่แค่การฝึกยิงปืน แต่เป็นการสร้างนักรบที่พร้อมจะสู้ในสมรภูมิจริง
Бабан, я за тобой!
ตื่นเช้ามาก็เข้าสู่โหมดนักรบ ที่นี่ไม่ได้มีเวลาให้มานั่งสบายๆครับ เพราะทุกเช้าตั้งแต่ตี 5ทหารทุกคนต้องเริ่มด้วยการออกกำลังกายที่หนักหน่วง จนลืมไปเลยว่าเคยเป็นพลเรือนมาก่อน ทหารคนหนึ่งเล่าว่า ตอนแรกคิดว่าตัวเองฟิตแล้ว แต่พอเจอที่นี่เข้าไป ขาแทบก้าวไม่ออกเลยครับ บอกเลยว่านี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น สลัดคราบทหารเกณฑ์ เข้าสู่โหมดจู่โจม สิ่งที่ทำให้ค่ายนี้ไม่เหมือนที่อื่นคือ พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการขุดหลุม หรือเข้าเวรยามที่ไม่จำเป็น ทุกวินาทีมีค่ากับการฝึกรบล้วนๆ เพื่อให้ทหารทุกคนพร้อมสำหรับภารกิจที่กำลังจะมาถึง
Бо часто буває, навіть коли тут відкидають, все одно люди є різні, бояться взяти гранату і з нею відпрацювати.
กระสุนจริง ระเบิดจริง ไม่ใช่การแสดง เคยกลัวเสียงปืนใหญ่ๆไหม ที่นี่ไม่มีเวลาให้กลัวครับ เพราะทุกคนต้องได้สัมผัสกับอาวุธจริง ไม่ว่าจะเป็นปืนกลหนักหรือเครื่องยิงลูกระเบิด เพื่อให้พวกเขารู้สึกคุ้นเคยกับมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ทหารคนหนึ่งบอกว่า การฝึกของเราใช้กระสุนจริง ระเบิดจริงทุกอย่าง เพราะเราต้องไม่ประมาทแม้แต่วินาทีเดียว แทรกซึม ประชิดตัวและจู่โจม การฝึกไม่ได้มีแค่การยิงไกลๆ แต่ยังรวมถึงการแทรกซึมเข้าหาศัตรูอย่างเงียบเชียบและแม่นยำ การฝึกนี้เริ่มต้นจากการใช้ระเบิด Airsoft ก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อต้องใช้ระเบิดจริง พวกเขาจะไม่มีทางพลาดเป้าเด็ดขาด โดรนคือภัยร้ายในยุคสมัยใหม่ สนามรบยุคใหม่เต็มไปด้วยโดรน ที่นี่เลยให้ความสำคัญกับการฝึกรับมือกับโดรนมากเป็นพิเศษ ทหารทุกคนถูกสอนให้รับมือกับโดรนที่บินมาโจมตีและทิ้งระเบิดจากอากาศ เพื่อให้พวกเขาเอาชีวิตรอดได้ในสถานการณ์จริง หัวใจสำคัญของทีม หมอสนาม การต่อสู้ไม่ได้มีแค่การโจมตี แต่ยังรวมถึงการช่วยชีวิตเพื่อนร่วมทีมด้วย แพทย์สนามคนหนึ่งเล่าว่า ทหารหลายคนมาพร้อมกับความรู้เรื่องปฐมพยาบาลที่ไม่ดีเท่าที่ควร แต่เขาจะสอนจนทุกคนทำเป็น และที่สำคัญที่สุดคือ แพทย์คนนี้จะเป็นคนเดียวกับที่จะไปรบกับพวกเขาในสนามจริง เดือนเดียวเปลี่ยนพลเรือนเป็นนักรบ ทั้งหมดนี้คือการฝึกเข้มข้นตลอด 1 เดือนเต็ม เพื่อให้ผู้บังคับบัญชามั่นใจว่าทหารทุกคนพร้อมที่จะออกไปปฏิบัติภารกิจ เพราะที่นี่ไม่มีการส่งใครออกไปตายโดยเปล่าประโยชน์แน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของการฝึกสุดโหดที่เปลี่ยนพลเรือนธรรมดาให้กลายเป็นนักรบตัวจริง ทุกหยาดเหงื่อและทุกนาทีที่ทุ่มเทไป ไม่ใช่แค่เพื่อชัยชนะ แต่เพื่อโอกาสในการรอดชีวิตในสมรภูมิรบอย่างแท้จริงสำหรับวันนี้ช่องรู้เรื่องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ